ผมไปจอดอยู่ตาซังโนนสูงเขาลักกระจก
ก็สวัสดีและก็ทักทายครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้ก ดั้มซิ่งครับ
แม่ เขาลักกระจกกระจกเนี่ยมาซะ
ตอนนี้อยู่หน้าอ่างครับอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่อุบลครับม่วง30
แล้วฟังเขาจอดเอาเขาเส้นเนี่ยเนี่ย
อยู่กับการ เอาโป๊ะครับโป๊ะเรือโป๊ะแมคโครขี่เรือครับ กำลังจะลงสู่หนองช้างใหญ่ครับ มีเครนมาโยกอยู่2คันครับ กำลังทำการเอาลงครับการจราจรติดขัดครับช่วงนี้ครับ รถกำลังเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานครับ เป็นโป๊ะเรือครับ เป็นเรือโป๊ะเรือ สำหรับแมคโครครับ ขึ้นงอย ขี่รถมาพอดี <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เป็นรถเครนจากทีมงานแอดเคนครับ เป็นเรือโป๊ะใหญ่ครับ เจ้าหน้าที่กำลังขึ้นไปครับเดี๋ยวผมขยับบอกก่อนครับ ครับพนักงาน กำลังเตรียมขยับไปถอยหลังอีกหน่อยนึงครับ จราจร จะติดขัดเนี่ยครับช่วงรถทำงาน เดี๋ยวลงอ้อมทางครับที่อ้อมนะ เป็นทีมงานรถเครนจากแอดเคนครับ ทำการปฏิบัติงานอยู่แถวนี้ พอกันครับป๋าอีกแล้วครับ เดี๋ยวก่อนครับ การขยับถอยครับ จะยกช่วงหลังกาโตขั้นนี้นะครับ ครับ เรียกใส่เรียกหาเลยครับแอดเคนครับประจำการอยู่ กิโลเมตรที่18ทางบนม่วง30ครับ ดูข้างๆหนองช้างใหญ่เฮานี่ล่ะ ป๋าแกบอกว่าเหตุงานนี่สิได้หลายเติบอยู่หรอกว่าซั่น <laughs> ถ้ายกตาอยู่หนองช้างนี่ว่าซั่น ยกโปขึ้นยกโปลงอยู่นี่ล่ะ ยกดอกบงดอกบัวก่อสร้างอยู่นี่ล่ะว่าซั่น เอา อีกมองพอดีครับ นี่ครับ เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่ครับไว้ใส่สำหรับแมคโคร ขึ้นไปขี่ เดี๋ยวจะลงในน้ำน้องครับ ใช้เครนทำการยก2คันครับ ทีมงานแอดเคน นี่ครับ เจ้าหน้าที่กำลังจะ ทำการเอาลงครับ ฝั่งนู้นเลยครับ ก็ไปยืนตายพี่น้องเบิ้ง โอ้ได้ครับ แต่ทายเบิ้งมุมนี้ครับ นี่ครับ เอาลงไปแล้วหนึ่งลำครับ เหลืออีกหนึ่งลำกำลังเจ้าลงครับ กำลังทำการ ยกครับ
สองตัวครับ
ขี่รถไกลบ้าพ่อพอดีครับ รออีกเครนอีกคันหนึ่งครับ คันหนึ่งใส่ รอไปแล้วครับ
ยังอีก เป็นยัง
ดีครับก็ไปด้านในไม่ได้ครับ
โอ้ยยังไงคิดว่าจาก สารคามมานี่ชั่วโมงหนึ่ง เรียงร้อยหอดว่าจะว่า
กำลังจะทำการยกครับ กำลังจะไปอำเภอเขื่องในครับ ขี่รถมาเจอพอดีครับ เลยจอดถ่ายให้ FC ได้ดูครับ วิธีเอาโป๊ะขึ้นโป๊ะลงครับ หาครับ กำลังทำการ ยกลงครับ สบายสบายครับ คงไม่มีปัญหาอะไร สำหรับเครนใหญ่ๆ แบบนี้ครับ โอ้ ลงถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่กำลังขึ้นไปปลดสลิงครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อย เตรียมลงสู่น้ำครับ เตรียมลงสู่หนองช้างใหญ่ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจาก FC ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ